สวัสดีค่ะ พี่ๆที่น่ารักทุกคน มาค่ะช่วงพัชชีแอนหนูเมย์พาทำเราจะมาทำเนื้อสวรรค์กันนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นเนื้อวัวนะคะ พัดหั่นสไลด์ไว้แล้วนะคะ พัดใช้อยู่500 กรัมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรอะลูกยี่หร่าเนาะเดี๋ยวพัดจะนำเขาไปคั่วนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีเม็ดผักชีนะคะ1ช้อนโต๊ะเดี๋ยวพัดก็จะนำเขาไปคั่วนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายพัดใช้อยู่200 กรัม แล้วก็น้ำตาลปี๊บอยู่100 กรัมค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องปรุงนะคะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นผงกระเทียมนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยก็1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ ที่เยอรมันตอนนี้อากาศดีนะคะ แดดออกก็เลยอยากทำ เนื้อสวรรค์ไว้กินกับข้าวเหนียวเนาะ โอเคค่ะ มาลงมือทำกันเลย ใส่น้ำตาลกับน้ำตาลปี๊บลงไปก่อนนะคะ ใส่น้ำไป2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยนะคะ พัดจะไม่ใส่เกลือนะคะพี่ๆ แล้วก็น้ำปลาค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักให้เขาเย็นนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พักให้เขาเย็นนะคะ ให้เขาเย็นสนิทเลย จากนั้นเราก็จะมาคั่ว เม็ดผักชีต่อนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเสร็จแล้วเราก็ จะไปนำเขาไปตำนะคะตำแบบหยาบๆนะคะ จากนั้นเราก็มาคั่ว เม็ดยี่หร่าต่อเลยค่ะ นี่ค่ะเม็ดยี่หร่าเราไปตำเนี่ยเม็ดยี่หร่าต้องตำให้ละเอียดนะคะ มาดูกันค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะพัดก็คั่วแล้วก็ตำเขาละเอียดแล้วนะคะ มี เม็ดผักชีแล้วก็เม็ดใบยี่หร่านะคะ ส่วนนี้ก็คือเครื่องปรุงค่ะ ส่วนนี้ก็คือเนื้อของเรานะคะ พัดหั่นบางแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูการหมักกันเลยนะคะ นี่ค่ะใส่น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ พัดจะไม่ใส่หมดนะคะ คือมันเยอะเกินไปเนาะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะพี่ๆ จากนั้นเราก็ตามด้วยผงกระเทียมพริกไทยแล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเม็ดผักชีแล้วก็ ผงยี่หร่านะคะ เดี๋ยวพัดเติมน้ำเชื่อมให้หมดเลยแล้วกันเนาะ ให้เขาดูดเอาแบบ ฉ่ำๆเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเสร็จแล้วนะคะ พัดก็จะ แลบเขา ไปแช่ตู้เย็นไว้30 นาทีนะคะ รสชาติให้ออกหวาน เค็มนิดๆนะคะ หวานนำค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพักเขาไว้30 นาทีก่อนนะคะ เราเข้ามาตากกันค่ะ มาค่ะ พัดก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ จะนำเขาไปตากค่ะ แผ่นบางมาก นี่ค่ะพี่ๆเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพัดจะเขาไปตากนะคะ ดูค่ะพี่ๆแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พัดตากแค่4 ชั่วโมงเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราจะเอาไปทอดกินกับข้าวเหนียวกันนะคะ มาค่ะพี่ๆเราจะมาทอดเขากันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็เปลี่ยนเป็นหมูหรือเป็นเนื้อไก่ได้เลยนะคะพี่ๆมาค่ะมาลงมือทอดกันเลยจ้า มาค่ะพี่ๆทอดเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อสวรรค์ของเรากับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีแอนน้องเมย์ด้วยนะคะ ทานข้าวกันค่ะ